เมื่อเราอ่านผิดนะครับ จะทำอย่างไร ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมมุติอ่านตัวเลขนับตัวเลขตกตกหล่นหล่นดูนะครับ แล้วเราจะมาซ่อมแซมกันนะครับ วิธีการก็คือ ให้เราไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมสมมุติไปเป็นหน้าสองแล้วกันนะครับ ก็คลิกไปที่หน้าสอง แล้วเราลองกดปุ่มอัดดูนะครับ กดปุ่มอัดหนึ่งครั้ง ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็โอเคนะครับ กดโอเค แล้วเราก็กดปุ่มอัดอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้า record นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
หนึ่ง
ซ่อมแซมสักนิดนะครับ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด
อ่า จะเห็นว่าผมข้าม ห้า ไปนะครับ วิธีการจะทำยังไงให้ ห้า เข้าไปแทรกนะครับ เราก็ไปที่ ให้เราทำแบบนี้นะฮะ กด กดเมาส์ที่เฟสที่เราต้องการแก้นะครับ พอกดเมาส์ปุ๊บแล้วเรากด Space Bar หยุด
แปด
จังหวะนี้นะครับ กด Space Bar แล้วเราไปเพิ่มเฟสนะครับ Add Blank Phrase ขึ้นมา แล้วเราก็จะบันทึก บันทึกไปนะครับ ถ้าขึ้น yes no นี้นะครับ กด no นะครับ ถ้า no ปุ๊บจะเข้าบันทึกเลย ผมก็จะอ่าน ห้า นะครับ ห้า
ห้า
โอเค เราก็ให้
ห้า
copy นะครับ copy select แล้วเมื่อเรา select เสร็จแล้วก็ copy โดยการไป edit นะครับ เมนู edit แล้ว copy เราลองมาวางดูนะฮะ
สี่ หก
นะครับ วิธีการก็คือให้กดเมาส์ตรงตำแหน่ง พอเราวางปุ๊บให้เรารีบกด Space Bar นะครับ กดเมาส์แล้วกด Space Bar นะครับ โอเค สละประมาณนี้นะ แล้วเราก็วางเพจธรรมดาเนี่ยนะครับ หรือจะใช้ Control ก็ได้นะครับ อ่า หรือใช้ shortcut key ก็ได้เป็น Control V แล้วก็กดเพจนะครับ แล้วเราลองฟังดู
สี่ ห้า หก
อ่า มาแล้วนะครับ
เจ็ด
หลังจากนั้นเราก็
ห้า
ซ่อมให้
หก
จังหวะ
เจ็ด
ดีๆนะครับ
ห้า หก
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
เจ็ด หก
เราจะไม่ select เข้าไปกินเสียงนะครับ
เจ็ด แปด ห้า
อย่างเช่น อย่างนี้นะฮะก็คือ
หก เจ็ด
เข้าไป กินเสียงแน่นอนนะฮะ เราลองเทสฟังดูนะครับ ว่าได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ครบพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วเราก็คลิก
ห้า
แล้วเราก็กดปุ่ม delete ทิ้งไปนะครับ ก็แค่นี้นะครับผม จบคลิปนี้ครับ